จักรโพ้งระบบ Direct Drive แบรนด์ KAJIMA รุ่น เค เอ็ม เก้าหนึ่ง จักรโพ้งรุ่นที่ใช้งานง่าย เสียงเงียบไม่รบกวน เย็บนิ่ม ออกตัวนุ่มนวล เหมาะกับมือใหม่ไปจนถึงระดับมืออาชีพ สำหรับโพ้งเก็บขอบริมกันรุ่ย เสื้อคอกลมและเสื้อโปโล ด้วยหน้าจอปุ่มกดฟังก์ชันที่ไม่ซับซ้อน แสดงผลชัดเจนผ่านหน้าจอดิจิตอล เพียงกดปุ่มบวกและลบ เพื่อปรับความเร็วมาตรฐาน ระหว่าง สองร้อยถึงห้าพัน รอบต่อนาที ปรับตำแหน่งเข็มปักหรือยกหลังเย็บจบ รวมไปถึงเปิดและปิดไฟ แอล อี ดี ช่วยให้เห็นฝีเข็มชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ